ทีมงานทุกคนก็มีความเป็นมืออาชีพและบริการอย่างเป็นกันเองครับ ประทับใจสุดๆ
Fitting ชุดที่จะใช้วันงานจริงค่ะ ก็เราก็ลองพี่เขาก็จับทุกอย่างให้ว่าเอาให้ว่าเนียบที่สุดชายกระโปรงอะไรให้ว่าสวยทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ให้ลองว่า เดินสะดวกไหมนั่งได้ไหมทำอะไรถนัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกรายละเอียดจริงๆ
ทุกรายละเอียดค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฟินาเล่อะค่ะ จากที่มาฟินาเล่ก็รู้จักกับพี่นุกสุธิดาค่ะ ที่แนะนำมาว่าอุ๊ยน้องฟ้าจะแต่งงานแล้วเหรอ มาใช้ที่นี่เลยไว้ใจพี่ปาได้นะคะ ว่าพี่ปาทำชุดสวยปานีตมากๆค่ะ
ก็หลังจากที่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามนะครับ ก็ได้มาสัมผัสที่นี่จริงๆ แล้วก็เป็นอย่างเขาว่าจริงๆครับว่าทีมงานทุกท่านเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพนะครับ เราได้ถ่าย พรีเวดดิ้งที่นี่ด้วยนะครับ ทั้งถ่ายที่สตูดิโอแล้วก็ถ่ายที่นอกสถานที่ด้วย ก็สำหรับคู่รักทุกคนนะครับ ที่ว่ามีวางแผนที่จะแต่งงานมีครอบครัวก็ยังไงเนี่ยลองพิจารณาฟินาเล่เป็นลำดับต้นๆนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยหล่อกันทุกคนครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างฟินาเล่นะคะ ในความคิดของน้องฟ้าก็รู้สึกว่ามาที่เนี่ยคือจบทุกอย่างสวยทุก ตั้งแต่หน้าจดผมจดอะไรชุดแต่งตัวอะไรสวยหมดค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับความฟินาเล่เนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าเรามาแล้วเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวนะครับ ให้คำแนะนำดีๆ แล้วก็ดึงความเป็นตัวตนของเราออกมานะครับทำให้คิดว่างานมั่นงานแต่งงานของทุกคนเนี่ยจะออกมาสวยงามแน่นอนครับ ก็ฝากทุกคนไว้นะครับ